สวัสดีค่ะวันนี้เวียงปินมา
เด้งปีน เอ
อ่า
อนี่เพลง
ปีใหม่ที่ อำนาจเจริญครับพี่น้อง
คือเพลงคือเพลงพิณครับ
ให้ย้อนหลังปีใหม่ ก็คือกินกันไก่งองเติบ
เป็ด
ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวกลับบ้าน
เป็ด
ที่อุบลครับ พ่อเบกห้องกินขนมกินข้าวย่ำเช้าแล้ว
เออ นับดูนับ
ตอนนี้เวียงปินเล่นกับใครคะเพลงพิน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 คนนี้ใคร
นับดู
คนนี้ใครลูก
อืม อืม
ฮะ
นับดูหนึ่ง นี่ไง
สอง
อะไรนี่ หนึ่งสองสาม
นับเรียกให้ตะนมดูหน่อยเร็ว
นับดู
พูด อืม พูดบอกไว้
นับดูนับดูนับหนึ่ง
อันอันนี้ใคร
มีใคร
เมียเพี้ยนคือกันอยู่ตัวละ
คือกันอยู่ตัวแหละ
อืม ฮะ อะไรคะ อันอันนี้ใครนี่เพียงเพียนเพียงเพียนคนนี้ใคร ตาตานมโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
เก่งเว้ย
เก่งจังเลยเก่งจังเลย
จำกันได้เลยเว้ย
อืม บอกอยู่เบิดมือ
อืม
บอกมีแต่เสียงผู้เดียว
ระวังลมระวังลม
นั่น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  ยังเอาพี่ไว้
ไปแบบมันพาธุดงค์จงกรมเลย
เอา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  เอา เอา
เก่งเว้ยเก่งเว้ย
เอา
ปีปิน
เพลงเพลงเป็นลูกใคร
เต็งปิ้นเต็งปิ้น
เพลงเป็นลูกพ่อ
ปเป็น
พ่อเบียดแม่
แม่
แม่นึง
แม่นุ่น สิย่างไปใส่เดี๋ยวดิ น้องสิไปใส่น้องสิไปใส่
เดี๋ยว
อันนี้ล่ะ
ฮะหานิชายังไงนิชาอยู่บ้านอุบลหนน
อาริสา
เดี๋ยวหนูค่อยไปเล่นกับพี่นิชาเด้อ โอเคไหม
เอ้า
เอา
เออแตกซ้ำ แตกซ้ำแตกซ้ำ
แตกจ้อย แตกเลย
แตกซ้ำ แตกซ้ำ เออ
ยาย่าอยู่ไหน ไปเดี๋ยวไปหายาย่าไป
หายากหายากปะ
หนุนยาย่าอยู่นู่น ไปไปไป อ่ะลูกโป่งอ่ะลูกโป่งแตกแล้ว
โป่งโป่ง อย่าอมเด้อ
ลูกโป่งแตกแล้วไป
สกปรกเด้อ
ไปเดี๋ยวไปหายาย่าไป
หายากไป
มันแตกแล้วลูก
แตก แตก
มาไหมพ่อมา
แตก
ไปเดี๋ยวพ่อเก็บให้
แตกไปเอาใหม่ไปเอาใหม่ไป
ไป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 นู่นไปไปหาแม่แม่ไป ไปยัง มาพี่มาพี่มาพี่
สิกลับเลยบ่
แม่นครับปั่นมีงานอยู่ร้อยเอ็ดครับ
แม่
แม่นครับ งานเล่นย่ำ วันนี้สองทุ่ม อ๋อ ไปใส่ไปใส่ไปใส่ แตกซ้ำ ปุ่นยาอยู่ปุ่นปุ่นไปหายาเร็ว โอ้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 ขึ้นได้ป่ะนี่ เฮียงเสียน เฮียงเสียน
เก่งไหม เก่ง
เก่ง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 ที่สุด ทำทำมือด้วย เอา หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้แปดเก้าสิบ